สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมีนทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกานดาพยากรณ์ วันนี้มาส่งต่อพลังงานดีๆ กับการเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อโชคดีครั้งใหญ่มโหฬารที่จะเข้ามาหาคุณแบบไม่คาดฝัน ผ่านพลังงานจากไพ่แล้วแต่ไพ่จะบอกเลย ซึ่งเป็นการทำนายดวงโดยรวมไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่งคำทำนายอาจจะตรงไม่ตรงก็ได้ ขอให้รับฟังอย่างมีสติ อย่าไปงมงายสิ่งไหนดีก็รับกลับไปเพื่อเป็นกำลังใจ อะไรที่มันไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไป ไม่ต้องเก็บเอาไปเครียดนะคะ เพราะสุดท้ายแล้วชีวิตจะดีไม่ดีอยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ใครทำอย่างไรได้อย่างนั้น เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ จะมีไพ่ทั้งหมดสองสำรับนะคะ ความโชคดีที่จะเกิดขึ้นจะเป็นเรื่องอะไรบ้าง เดี๋ยวมารับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ใบแรก Magician Devil นะคะ ห้าไม้เท้า Emperor Ace of Pentacles หนึ่งถ้วยนะคะ Hermit แปดไม้เท้า Hangman แล้วก็ใบสุดท้ายเจ็ดเหรียญ ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีมากๆสำหรับชาวราศีมีน จะเป็นช่วงที่ชาวราศีมีนจะมีความเก่งนะคะ เก่งรอบด้านนะ มีความเฉลียวฉลาดสติปัญญาดี อยากเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมในช่วงนี้สามารถเรียนได้หมดเลยนะคะ เอาตัวรอดได้ดีในสถานในสถานการณ์คับขันนะ หรือสามารถพลิกวิกฤตเป็นโอกาสได้นะคะ ก็เรียกได้ว่าเก่งรอบด้าน อาจจะด้วยมีประสบการณ์ชีวิตเพิ่มขึ้นนะ ทั้งประสบการณ์ทำงานหรือบททดสอบต่างๆนะ ที่คุณได้เจอเจอ มันก็หล่อหลอมทำให้คุณเข้มแข็งขึ้นเก่งขึ้นนะคะนะ เก่งขึ้นที่มาจากการใช้ประสบการณ์หรือความสามารถที่มีอยู่ในตัวคุณ เราก็โดดเด่นในเรื่องของการใช้คำพูด การสื่อสาร การเจรจาที่ดูมีเสน่ห์ มีพลัง พูดอะไรไป มีแต่คนยอมรับ มีแต่คนเชื่อนะคะ สามารถพูดพูดแบบโน้มน้าวใจคนได้เก่งนะ แล้วก็ใช้คำพูดในการทำมาหากิน หาเงินนะคะ พูดอะไรไปก็ดูจะเป็นเงินเป็นทอง ใครที่ทำงาน ที่ต้องใช้คำพูดนะคะ อย่างเช่นเป็นพนักงานขายเป็นเซลล์นะก็สามารถปิดยอดขายได้ ปิดโปรเจกต์ได้ ได้ยอดตามเป้านะก็โดดเด่นดีมากๆนะคะ แต่การใช้คำพูดของเรานั้นก็ขอให้พูดในสิ่งที่ถูกต้อง อย่าไปพูดให้ร้ายใครหรือพูดไม่จริง พูดโกหก เพราะมันอาจจะลดเสน่ห์ในคำพูดของเราก็ได้ บางทีพูดไม่จริงครั้งเดียวอ่ะ มันก็ทำให้เรา สูญเสีย เหมือนสูญเสียความเชื่อมั่นนะคะ เกิดขึ้นก็ได้นะ ต้องระมัดระวัง ขอให้พูดในสิ่งที่ถูกที่ควร ก็จะเป็นผลดีกับชาวราศีมีนนะคะ แล้วก็โดดเด่นของการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ การบุกเบิกสิ่งใหม่ หรือการทำในสิ่งที่เราไม่คุ้นเคย อาจจะดูยากในช่วงแรกๆ แต่ก็มีแนวโน้มนะที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ ก็ขอให้ใจสู้เพียรพยายามนะ แล้วคุณก็จะได้ในสิ่งที่คุณปรารถนาอย่างแน่นอนนะคะ รวมถึงจะได้เงินหรือความสำเร็จที่มาจากการใช้ความคิดจากสติปัญญา คุณอาจจะมีไอเดียอยู่ๆที่มันอาจจะปิ๊งปังขึ้นมานะคะนะถ้าเราลงมือทำด้วยไอเดียของคุณนั่นแหละ ที่มันจะสร้างผลงานที่ดีทำให้ได้รับการยอมรับสร้างเงินนะสร้างรายได้ได้อย่างมหาศาลนะคะ ไอเดียบรรเจิดนะที่จะนำพาความสำเร็จมาสู่ตัวคุณ แต่เราก็จงใช้ความเก่งในทางที่ถูกต้องนะคะ อย่าไปใช้ที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องผิดศีลธรรม สิ่งผิดกฎหมายนะ เพราะว่ามันจะลดทอนเสน่ห์ในตัวเราได้ ทำในสิ่งที่ถูกต้องไว้ก็จะเป็นผลดีกับชาวราศีมีนนะคะ แล้วก็มีโอกาสของการได้ปรับตำแหน่งหรือบางท่านได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ได้รับความไว้วางใจ ทำงานใกล้ชิดกับผู้หลักผู้ใหญ่ หรือมีคนเล็งเห็นในความรู้ความสามารถ อาจจะมอบหมายให้เราได้เป็นหัวหน้า เป็นผู้นำในการทำงานใหญ่ ทำงานสำคัญ หรืออาจจะเป็นโปรเจกต์ชิ้นโบแดงที่คุณได้รับมอบหมายให้ทำก็ได้นะคะ ซึ่งถ้าเราสามารถทำสำเร็จเนี่ย มันก็อาจจะหมายถึงโอกาสใหม่ๆ เพิ่มเข้ามามากมาย แล้วก็ทำให้เราสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้เนี่ยโอกาสในการสร้างเงินนะคะ โอกาสในการได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตนะที่มาจากการใช้ความสามารถ มาจากความเพียรพยายาม ความมุ่งมั่นตั้งใจ ประตูโชคลาภแห่งความสำเร็จกำลังเปิดรับคุณแล้วนะคะ เมื่อใดก็ตามที่เกิดความสำเร็จเมื่อนั้นนะมันก็มาพร้อมกับเงินก้อนใหญ่ก้อนโตที่คุณจะได้รับด้วยนะคะ มีเกณฑ์ที่จะสมหวังเรื่องเงิน หวังเงินอะไรไว้ก็จะได้ ยิ่งถ้าเป็นเงินที่เราไปทุ่มทุน ลงทุนนะจากน้ำพักน้ำแรงจากการอาจจะเป็นเรื่องของการนำเงินไปลงทุนอะไรบางอย่าง เพื่อก่อเกิดเป็นผลกำไรที่ดีนะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะได้เงินแบบเป็นกอบเป็นกำนะก็เป็นช่วงมือขึ้นด้วย หยิบจับอะไรช่วงนี้ดูจะเป็นเงินเป็นทองไปซะหมดนะคะ ดังนั้นนะเป็นจังหวะชีวิตที่ดีของเราแล้ว ก็ขอให้เร่งทำเร่งสร้างเร่งกอบโกยให้มากๆนะคะ แล้วก็โอกาสที่มันหยิบยื่นเข้ามาเนี่ยอย่ามองข้ามโอกาสเล็กๆนะคะ เพราะว่าโอกาสที่มันดูไม่ได้ยิ่งใหญ่ อาจจะนำพาเราไปสู่โอกาสที่ยิ่งใหญ่เพิ่มมากขึ้นก็ได้นะอย่ามองข้ามในสิ่งที่มันดูไร้ค่าสำหรับคนอื่น เพราะว่าสิ่งนั้นมันอาจจะพลิกชีวิตของคุณให้ดีแบบพริบตาเลยก็ได้นะคะ รวมถึงเป็นราศีที่จะได้รับความรักความเมตตาได้รับการดูแลเอาใจใส่ที่ดีมากๆเวลาที่เรารู้สึกเหงาเดียวดายก็จะเหมือนมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาเติมเต็มทำให้เรามีความสุขมากขึ้นนะคะ อาจจะหมายถึงรักครั้งใหม่นะคนที่เข้าใจเราโดยเฉพาะคนโสดนะคะ มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาสนใจเข้ามาจีบเข้ามาเติมเต็มในสิ่งที่เราขาดหาย เหมือนคุณจะได้รับการเยียวยาจิตใจที่ดีมากๆ ใครที่เพิ่งอกหักเสียใจผิดหวังในรักนะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะมีรักครั้งใหม่ เป็นรักที่บริสุทธิ์นะคะ เป็นรักที่คุณเฝ้ารอคอยมานานก็ได้นะ หรือใครที่อาจจะมีความฝันนะคะ มีเป้าหมายชีวิตในเรื่องของงาน ในเรื่องของความสัมพันธ์ ก็มีเกณฑ์ที่จะเป็นฝันนะที่จะเป็นจริงได้นะคะ เหมือนกับว่าขอให้เราจงมีความหวังกับชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะ แม้ว่าจะเป็นสิ่งที่มันดูยากเป็นไปไม่ได้ แต่โลกใบนี้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันล้วนแล้วเป็นไปได้เสมอนะ ก็ขอให้มีความหวังแล้วก็ใจสู้เพียรพยายาม ก็จะได้ในสิ่งที่คุณปรารถนามาอย่างแน่นอนนะคะนะ ความฝันมีโอกาสเป็นจริง หรือสิ่งที่คุณเพียรพยายามกำลังจะประสบความสำเร็จแล้วก็ได้ แล้วก็มีดวงของ การเติบโตพัฒนาหรือชีวิตกำลังจะปรับเปลี่ยนไปสู่สิ่งที่ดีมากขึ้นนะคะ คุณอาจจะได้ไปเรียนรู้ในเรื่องของทักษะใหม่ๆ อย่างเช่นบางท่านอาจจะไปเรียนเสริม เรียนเพิ่มในสิ่งที่คุณสนใจ แม้ว่าเราจะเรียนจบแล้วนะคะ แต่การเรียนรู้มันก็ไม่มีทางจบสิ้นนะ เราอาจจะไปเรียนทางด้านภาษาเพิ่ม เรียนทางด้านเทคโนโลยี ไอ ที ด้านสื่อสารนะคะ หรือบางท่านอาจจะไปเรียนเกี่ยวกับทักษะการพูดก็ได้นะ การเข้าสังคม ยิ่งถ้าใครเป็นดารานักแสดงนะคะก็ต้องพัฒนาในเรื่องของการแสดงนะความกล้าแสดงออกนั่นแหละที่จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จแล้วก็มีเงินมีงานเข้ามาเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะหรือบางท่านอาจจะไปเรียนในสิ่งที่คุณสนใจก็ได้นะเพื่อมาประกอบอาชีพเพิ่มอีกหนึ่งอาชีพนะคะถ้าเรารู้ในหลายเรื่องนะมีความรู้ความสามารถหลายด้านมันจะทำให้เรามีทางเลือกในชีวิตเพิ่มมากขึ้นเราอย่าไปยึดติดกับอาชีพเดียวนะคะนะเราทำอยู่อาชีพเดียวนี้มันอาจจะไม่ปลอดภัยในสมัยนี้ถ้าเราทำหลายอาชีพอาจจะทำเป็นงานเสริมเป็นงานอดิเรกก่อนก็ได้นะเพราะถ้าวันใดวันหนึ่งงานหลักมันเกิดมีปัญหาขึ้นมาเราก็เนี่ยแหละค่ะทำงานเสริมหรืองานอดิเรกก็ได้นะที่สามารถช่วยเราได้นะในเรื่องของงานหรือเรื่องของรายได้นะคะที่มันจะสามารถมาทดแทนกันได้นะอย่าหยุดพัฒนาตัวเองเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเสมอแล้วก็อยากจะให้ลองคิดนอกกรอบบ้างนะคะออกจากขีดจำกัดความกลัวบางท่านอาจจะกลัวบางสิ่งบางอย่างนะแต่สิ่งที่คุณกลัวอาจจะทำให้คุณไปได้ดีก็ได้นะคะก็อยากให้ลองเปิดใจลองทำอะไรที่มันไม่เคยทำบ้างเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเรียนรู้สิ่งที่มันท้าทายขึ้นก็จะทำให้คุณได้รับความสำเร็จในแบบที่คุณไม่เคยได้นะคะนะก็เป็นสิ่งที่ไพ่นะอยากจะสื่อบอกกับชาวราศีมีนนะคะเนี่ยเรื่องเงินนะถือว่าโดดเด่นมากๆนะคะแต่ว่าได้เงินมานะก็วางแผนจัดการเงินให้เป็นระบบระเบียบด้วยอย่าใช้จ่ายเงินเกินตัวใช้จ่ายเงินฟุ่มเฟือยหรือเรื่องของการลงทุนก็ได้นะบางคนนี่อาจจะเป็นนักเก็งกำไรนะคะก็อย่าไปเก็งกำไรกับสิ่งที่มันดูเสี่ยงเกินไปหรือสิ่งที่คุณไม่ได้มีความรู้บางทีความกล้าได้กล้าเสียที่มันมากเกินไปอาจจะทำให้เราสูญเสียเงินโดยใช่เปล่าแล้วก็อย่าไปให้ใครหยิบยืมเงินอย่าไปเซ็นค้ำประกันให้ใครนะคะนะต้องเซฟความปลอดภัยเงินของเราด้วยนะเงินที่กว่าจะหามาได้แต่ละบาทเนี่ยมันก็ต้องแลกด้วยหยาดเหงื่อแรงกายนะยามที่จ่ายออกไปก็ขอให้จ่ายให้มันยากนิดนึงคิดให้เยอะนะคะนะก็จะช่วยทำให้เราสามารถยับยั้งชั่งใจหรือมีความรอบคอบในการใช้จ่ายเงินเพิ่มมากขึ้นแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่ไพ่อยากจะสื่อเตือนกับชาวราศีมีนนะคะก็คือเรื่องของสุขภาพร่างกายนะบางทีเงินที่เราหามาได้เนี่ยอาจจะหมดไปกับพวกค่ารักษาพยาบาลก็ได้ถ้าเราไม่ดูแลตัวเองนะคะระวังเรื่องของการพักผ่อนนะบางคนพักผ่อนน้อยนะคะหักโหมทำงานมากไปมันก็อาจจะทำให้ไม่สบายล้มหมอนนอนเสื่อได้แล้วก็ระวังโรคที่มาจากออฟฟิศซินโดรมปวดหลังปวดเอวโดยเฉพาะปวดเอวปวดหลังนะคะถ้าเป็นมากนะก็ต้องไปหาหมอเพื่อทำการวินิจฉัยรักษากันต่อไปคือต้องไปตั้งแต่เนิ่นๆนะอย่าปล่อยให้มันเรื้อรังเพราะเดี๋ยวถ้ามันเป็นเยอะนะคะมันก็อาจจะยากต่อการรักษา แล้วก็อาจจะต้องใช้เงินจำนวนมากก็ได้นะ ก็ขอให้ใส่ใจนะเรื่องของ สุขภาพร่างกายของเราด้วย คือเรายังคงต้องใช้ร่างกายในการทำงานหาเงินต่อไป ไม่มีใครจะดูแลสุขภาพของตัวเราได้ดีเท่ากับตัวของเราเองนะคะนะก็ขอให้ใส่ใจเรื่องของสุขภาพร่างกายของเราด้วย ก็เป็นราศีนะที่จะเกิดความโชคดีจากการใช้ความรู้ความสามารถในการหาเงินในการสร้างความสำเร็จนะคะ ความเก่งรอบด้านหรือมีความชำนาญเชี่ยวชาญในงานที่คุณทำอาจจะได้รับ เหมือนเป็นโอกาสในการเป็นหัวหน้าเป็นผู้นำในการทำโปรเจกต์งานใหญ่ที่มันจะส่งผลถึงตำแหน่งงานที่สูงขึ้นส่งผลดีกับความสำเร็จที่คุณคาดหวังไว้ด้วยนะคะรวมทั้งจะมีโอกาสดีๆมากมายที่ถูกหยิบยื่นเข้ามาอาจจะเราเคยเราอาจจะเคยเป็นคนที่ถูกมองข้ามแต่นับจากนี้นะเหมือนมีคนเล็งเห็นในความสามารถเราเพิ่มมากขึ้นนะคะก็มีโอกาสได้รับโอกาสในการสร้างเงินโอกาสในการสร้างความสำเร็จนะหรืออาจจะมีลู่ทางมีหนทางในการทำมาหากินเพิ่มมากขึ้นก็ได้นะคะแล้วก็อาจจะประสบความสำเร็จในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆโดยเฉพาะถ้าเป็นนักเรียนนักศึกษามีโอกาสได้เรียนต่อหรือถ้าเป็นเรื่องของการสอบก็สามารถสอบผ่านนะคะสอบเข้าเรียนในโรงเรียนในสถาบันที่เราคาดหวังไว้ก็ขอให้ตั้งใจเรียนนะคะอนาคตที่ดีมันอยู่ที่ตัวของเราอย่าทิ้งการเรียนนะคะเพราะว่าการศึกษาเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนชีวิตเราได้เปลี่ยนชีวิตจากที่ขัดสนยากลำบากก็จะทำให้เราสามารถที่จะมีหนทางในการทำอาชีพนะสามารถทำให้เราสร้างเนื้อสร้างตัวได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะการศึกษาที่จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จอย่างที่ใจคุณปรารถนาด้วยนะก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องกานดาพยากรณ์ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยสุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญได้รับข่าวดีที่รอคอยมีสิ่งดีๆเข้ามาเงินทองไหลมาเทมาเฮงปังตลอดไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ